บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยนะครับผู้ว่าจังหวัดเลยนะครับ เปิดฤดูการท่องเที่ยวภูลมโล ชมหุบเขาสีชมพูนะฮะดูนางพญาเสือโคร่งนะครับบานแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชวนเที่ยวช่วงสวยที่สุดนะครับวันที่วันที่ ยี่สิบห้านะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับณบริเวณแปลงปลูกดอกนางพญาเสือโคร่งภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับที่ผมมานำเสนอก็คือสามารถขึ้นที่ฝั่งภูทับเบิกได้นะครับหรือจะไปขึ้นที่กกกระบากนะครับวนไปที่ เขาเรียกว่าสันหลังมังกรนะครับนาสะอุ้งก็ได้นะครับพอมาลงปุ๊บเราเข้าเขตอุทยานภูหินร่องกล้านะครับอาจจะเสียค่าเข้าอุทยานนะครับไม่อาจจะละเสียเลยนะครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมี จุดที่เป็นจุดของอุทยานภูหินร่องกล้านะครับแล้วก็จะมีรถสองแถวรับนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็บริการขับไปส่งยังสถานที่แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำให้ไปเที่ยวนะครับสามารถขึ้นฝั่ง จังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะครับเนาะมันขึ้นได้หลายทางแล้วก็ด่านซ้ายนะครับจังหวัดเลยก็สามารถขึ้นได้นะครับนะฮะ คือมันติดต่อนะครับติดต่อกับเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับแล้วก็จังหวัดเลยนะครับนะฮะสำหรับ ภูลมโลนะครับใครที่สนใจจะไปเที่ยวชมก็สามารถไปกันได้นะครับเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ